สวัสดีค่ะ นูค่ะ คลิปวิดีโอนี้นะคะ ครูมี 2 วิธีในการเปิดบลูทูธบนมือถือของเราค่ะสำหรับใครที่เป็นมือใหม่ ฟังคลิปนี้แล้วคุณสามารถทำตามได้แน่นอนค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ก่อนที่เราจะไปดูวิธีทำนะคะ เดี๋ยวครูอธิบายสั้นๆก่อนนะคะว่าบลูทูธคืออะไรเนาะ ก็บลูทูธเนี่ยมันเป็นเทคโนโลยีการติดต่อสื่อสารแบบไร้สายอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ ที่เราเอาไว้ใช้ในการรับส่งข้อมูลระหว่างอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์หนึ่งตัวหนึ่งกับ อีกตัวหนึ่งนะคะ สื่อสารระหว่างกันเนาะซึ่ง ส่วนใหญ่แล้วนะคะ ที่ครูใช้งานเนี่ยครูก็จะไว้สำหรับการรับส่งไฟล์งาน ไฟล์รูปภาพที่มีขนาดไม่ใหญ่มากนะคะ ระหว่างตัวมือถือ 2 ตัว หรือระหว่างมือถือกับโน้ตบุ๊กนั่นเองค่ะ
ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่บนมือถือเรียบร้อยแล้วนะคะ ของครูเป็นมือถือ Android ค่ะทุกคน เดี๋ยวเรามาดูวิธีแรกค่ะ นั่นก็คือการเปิดบลูทูธด้วยวิธีการ กดปุ่ม แถบเครื่องมือด้านบนนะคะ นั่นก็คือให้เราสไลด์ตัวแถบเครื่องมือด้านบนลงมาแบบนี้นะคะ จากนั้นค่ะ สังเกตตัวปุ่มตรงนี้นะคะ นั่นก็คือบลูทูธค่ะ ให้เราแตะเปิดไปเลยนะคะ แตะหนึ่งครั้งเพื่อเปิดนะคะ ถ้าเราเปิดเรียบร้อยแล้วนะคะ เขาก็จะมีสัญลักษณ์ตัวไอคอนบลูทูธตรงด้านบนตรงนี้ก็แสดงว่าเราได้เปิดบลูทูธเรียบร้อยแล้วค่ะ ถัดมาวิธีที่2นะคะเดี๋ยวครูจะปิด กลับไปก่อนนะ วิธีที่ 2 นั่นก็คือ ถ้าเกิดว่าของใครที่ไม่เจอไอคอนตัวเปิดปิดบลูทูธตรงแถบเครื่องมือตรงนี้นะคะ ก็ให้เราไปวิธีที่ 2 ค่ะ เปิดไปที่การตั้งค่านะคะ เราก็สไลด์แถบเครื่องมือด้านบนลงมาเหมือนเดิมเลยนะคะ จากนั้นก็กดตรงนี้ค่ะ ฟันเฟือง แล้วก็เลือก connection นะคะ หรือการเชื่อมต่อเนาะดูสังเกตตรงสัญลักษณ์ตัวคลื่น Wi-Fi ตรงนี้ก็ได้นะคะ แตะลงไป1ทีค่ะ จากนั้นค่ะ นี่เลย ตรงบรรทัดที่ 3 นะคะ Bluetooth ค่ะ แตะเปิดเลยค่ะ รอเขาประมวลผลนิดนึงนะคะ แล้วก็เหมือนเดิมเลยค่ะ ถ้าเกิดว่าของเราเปิด Bluetooth เรียบร้อยแล้วนะคะ เมื่อเรา แตะเลื่อนลงมาแบบนี้นะคะ เขาก็จะขึ้นสัญลักษณ์ ตัวไอคอน Bluetooth แบบนี้ก็แสดงว่าเราได้เชื่อมต่อ ก็แสดงว่าเครื่องของเราเชื่อมต่อบลูทูธเรียบร้อยแล้วนั่นเองค่ะ 2 วิธีง่ายๆค่ะ
ทั้งหมดนี้ก็คือ 2 วิธีง่ายๆในการเปิดบลูทูธบนมือถือของเรานะคะ ลองนำไปใช้ดูค่ะ ถ้าคุณไม่อยากพลาดคลิปวิดีโอสาระดีๆแบบนี้ก็ กดติดตามเพจของครูได้นะคะ ที่ Facebook เพจ Nureeya เหลมปานนะคะ กดไลค์แล้วก็กด See First ไว้นะคะ ใน YouTube ก็กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งค่ะ ใน TikTok ก็กด Follow ได้เลยค่ะ ครูจะมีคลิปวิดีโอสาระดีๆแบบนี้ให้คุณทุกวันค่ะ